มื้อนี้วันจันทร์มื้อนี้วันดี <laughs> วันมหาเศรษฐีแล้วมื้อนี้เด้อซื้อกล้วยไม้ก็ให้ ลำลำรวยๆมันๆแพร่ๆ ให้ได้กำไรหลายๆ มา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 เข้ามาเด้ออีหล่าเอ้ยเข้ามาอยู่คอกอยู่หลักอยู่เฮียนอยู่ซ่านเด้อ เข้ามาเข้ามา ย่านประตู เข้ามาเข้ามาว่าเป็นหยังดอกเข้ามาโศกโศกมันมัน พุ่นจุงไปไว้ไกลๆพุ่นหมาเฮามัน มันย่านหมา ผูกมายักบาทกัน เฮ้ย อืม มาพี่ ค่ะมื้อนี้ยายรัดมัดมีก็สิมารีวิว อัน มื้อนี้มีอัน เพื่อเข้าเจ้าเอากล้วยมาส่งพี่น้องมื้อนี้ยายรัดมัดมีซื้อกล้วยใหม่พี่น้อง ออกกล้วยใหม่มื้อนี้สิเป็นไงเนาะ โศกๆมันมาเด้อมื้อนี้พี่น้องเข้าเจ้ากำลังสิเอามาส่งพี่น้อง ซื้อกล้วยแม่ตัวหนึ่งมื้อนี้ ก็เลยให้เข้าเจ้าเอามาส่งเอาอันจัดการอัน อันเฮ็ดลักให้แล้วก็ต่อเสียกให้เด้อ ผูกไว้กลางๆนี่แหละ ผูกไว้กลางๆเดินนี่แหละ ฮะเอาไหมยังก่อน เอาไม้ไผ่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา เอาคือเป็นจันคือเป็นจังจันมานี่เป็นจันซ้ำคือเป็นจัน ผูกเนียนๆแน่ผูกเนียนๆแล้วเปลวหลักใหญ่ๆมาเห็ดให้เนี่ยเด้อมันห่าวแต่ที่มือนี่อากาศครึมๆอ่ะ ไว้คือตะนายแต่คือตะยานแต่บัดนี้ทำ โอ้ยผูกไว้ใส่ก่อนไปผูกไว้กกเสียกก่อนไปเร็วๆนั่นกกเสียกอ่ะ ผูกไว้กกเสียกก่อนซ้ำเดี๋ยวหลักมาเห็ดใหญ่ๆให้นะ เสียวเสียวเสียว เสียงไหนเนาะคือห่าวแท้ทำ มันคือห่าวแท้ จังวะ เอามาไว้ทางไหนเดินสิเพียงไหนเหรอ เอาไว้ในเดินสิบ่ดีติทำ เนาะเอามาไว้ในเดินซะ บ่แน่ใจวะ เออ ซ้ำเพื่อให้บุญมาเนาะ แมนอยู่ถ้าแมนอยู่ จูงเขามาทางในพี่มาเอาเสียกมานำ บ่แน่ใจวะ <laughs> ขึ้นไปขึ้นมาผัวบ่อยู่นี่ล่ะ มันนังหาวอากาศบ่ดีเดี๋ยวหมุนรุ่นจังมาลาไปนี่ก็ได้ เนาะเนาะแมนอยู่ ตัดหญ้าตัดยูมันกินเอาวะเต
ละมุดน้ำนะ
เออ เออเอาไว้ไว้ผูกไว้มันกินหญ้ากอพุ่น ไม่สิตัดหญ้ามันกินดอก หญ้าก็มีพอได้เล่มอยู่ดอก เออ สิไปตัดเอายอดหญ้าแล้วก็จะเอาต้นมันปลูกไว้ละ เออปลูกไว้ใส่สามกอนี่แหละ เอากล้วยมาส่งแล้วก็ ปลูกให้พร้อมพี่น้อง
นี่มาบังเสียซื้อรถนี่นี่แน่หนูมีเยอะนี่
ฮะ แม่งก่อน
เสีย นี่ซื้อรถนี่นี่แน่หนูมีหรอก
เต้
จะไปเอาหน่อยปานนี้มันค่อยหน่อย
อันนี้ อันนี้เส้นน้อยโพดเต้
ค่อยหน่อยมันค่อยหน่อย
โอ้ยมันมันเป็นไงล่ะทำก่อนประทายายไปจูงมันมันเป็นแต่ส้นแต่หยังบ่มันหูบ่
มันบ่ทนหรอก
มันเป็นท่าทางผู้วือพี่บีใส่คนบ่
แต่ยายยงสูงเลย
บ่นี่ยายย่องก็จูงได้ยายย่องแสดงว่ายายย่องบ่จูงรู้เห็นบ่
ว่าใครสูงหรอก
มันมันเป็นผู้พี่บีใส่มันยิ่งบ่
มันว่าเป็นหรอก เดี๋ยวนี้มันก็ธรรมดาแล้วมันฟ้าครึ้ม
แม่นอยู่ทั้งมาว่ามืดฟ้าครึ้มมันก็นั่นแน่อยู่แหละตอกเลิกๆแน่ ผัวบ่อยู่บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เด้ มาง่ายบ่ล่ะไปไถให้สิบไร่พุ่นแหม
ก็ได้ยินว่าเป็นของก็ในบ้านของอีก
ไปเฮ็ดคอกในบ้านแล้วว่าแล้วบ่กล้าเอาไว้หน้าพะนายามขึ้นแหมโอ้ยมันคือบ่มีตอบ่มีตาไว้แท้อันอันรักแหม
โอ้ยบ่ดูดอก
หน้าที่สิเฮ็ดมีขอมีตาไว้ทั้งเทิงน้ำเนาะ
เป็นมามาสิหลุด
ปลูกแน่นๆเด้อ เอาอยู่ขอกอยู่รักแน่นๆมานี่
เรียกเลี้ยวหนีเลยนี่
เออปลูกแน่นๆหลายๆรอบให้ยายเนี่ย
เรียกน้อยปานนี่
มาอยู่น้ำเจ้าของไหมแล้วก็คำคำคุ้นๆ ใหญ่ไว้ๆอ้วนๆพี่ๆขายได้กำไรหลายๆออกลูก แผ่ไว้ๆ หูหูมันหวานตัว
ออกแม่แพ้ลูกตัว
คำคำ ออกแม่แพ้ลูกคำคำคุ้นคุ้นตัว
เลี้ยงตัวไป มาขายก่อน
ห่วยกันบ่คำบ่คุ้นบ่แน่แล้ว กันอยากอยู่น้ำยายโดนกับคำคำคุ้นคุ้นออกลูกไว้ไว้แผ่ไว้ไว้ หูหูตัว
อยู่หันไปเอาลักเล็กแล้ว
เอาลักเล็กเลยเห็นบ่เดี๋ยวมันสิเป็นไปแล้วแม่มันมามือใหม่อยู่
สำบาย สำบาย
เอาหญ้ากินอิ่มแล้วก็เบิดทะเลทะเลแล้วพี่น้องเบิดหาหมู่แล้วบัดมันมาใหม่พี่น้องว่าท่านได้ลึงมอง นั่นอยู่ คำคำคุ้นคุ้นเด้ออีหล่าเอ้ยสุกสุกมันมันลำลำเรื่อยๆคำคำคุ้นคุ้น กล้วยแม่พี่น้อง มีลูกอยู่ในท้องว่าซ่าน กินดีๆกินหลายๆอ้วนให้พี่ไวๆเบิ่งอาการ
เลี้ยงตัวเดียวพี่ไว้เยอะหรอ
เออเบิ่งอาการกันแม่จักเดือนสองเดือนเบิ่งกันแม่มันสิเป็นเหตุการณ์แบบใดต่อไป <laughs> มันสิ มันสิอยู่แค่นี้หรือสิไปต่อหรือว่าสิอยู่แค่นี้ก็ โปรดติดตามตอนต่อไปอีกเดือนสองเดือน <laughs> สิอยู่ปานนั้นบ่ <laughs> บ่เนี่ยดิอยู่ไปสี่มื้อห้ามื้อถ้ามันหูมันนั่นก็ บ่แน่ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าแน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ